จ้ารับของฟรีที่จะเป็นของฟรีชมผมนี้เลยนะจ๊ะ ซึ่งแจก 15,000 ชิ้นนะจ๊ะ เพื่อไม่ให้กันรอช้าไปดูกันเลย ก่อนแรกเลยให้ทุกคนข้ามแบบนี้มาก่อนเลยนะจ๊ะ แล้วให้ทุกคนเนี่ยทำตามเราได้เลยนะจ๊ะ ให้ทุกคนเนี่ยมากดตรงนี้ได้เลยนะคะ กดตรง play นะจ๊ะ ซึ่งพอทุกคนเนี่ยกดตรง play นะจ๊ะ มันก็จะทำการให้เลือกด่านนะจ๊ะ ซึ่งทุกคนอาจจะเลือกด่านไหนก็ได้นะจ๊ะ หรือว่าทุกคนอาจจะเลือกตามเราก็ได้นะเราก็จะเลือกด่านตรงกลางเลยนะจ๊ะ นี่เลย แล้วให้ทุกคนทำการรอเวลานะจ๊ะ ซึ่งพอทุกคนเข้ามาใน ตัวด่านเลยนะจ๊ะ นี่เลย ให้ทุกคนรอจนกว่า เขาเนี่ยพูดเสร็จนะจ๊ะ ซึ่ง เดี๋ยวให้ทุกคนดูคลิปไปว่าเราเนี่ย ทำไงบ้างนะจ๊ะเดี๋ยวให้ทุกคนดูคลิปไปนะจ๊ะว่าเราต้องไปตรงไหนบ้างนะจ๊ะ ซึ่งพอทุกคนเล่นจบแล้วจ้าเราเนี่ยก็จะได้ พอยมานะจ๊ะนี่เลย ซึ่งพอทุกคนเล่นจบนะจ๊ะเราเนี่ยจะได้พอยมานะจ๊ะซึ่งทุกคนต้องมี 16,500 พอยนะจ๊ะ ซึ่งให้ทุกคนเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ พอทุกคนเนี่ยมี 16,500 พอยเลยนะจ๊ะให้ทุกคนเนี่ยกดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ และกดตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ และให้ทุกคนเนี่ยทำการรอนะจ๊ะ และให้ทุกคนเนี่ยมากดตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ ก็สีก็ต้องขอลาไปก่อนอย่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย